อ่ะนะครับสวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับนะวันนี้เราก็มารีวิว นะครับกับเจ้าตัว BOSS นะครับ จี ที แปด นะครับเข้าใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เป็นตัวนี้เลยครับผมนี่โอ้ยสวยๆเลยนะครับนะตัวนี้ก็คือตัว PRS นะครับ SE Silver Sky นะครับนะตัวนี้เป็นตัวสีครีมด้วยนะครับโอ้โหสวยเลยนะครับนะก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็ฟังเสียงนี้นะครับ แล้วก็ทักแชทมาได้เลย นะครับโอเคก็สำหรับ BOSS ตัวนี้ก็ตั้งเสียง ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีเสียง clean อืม เล่นง่าย sound ดี นะครับ ใครที่กำลังมองหากีตาร์อยู่ บอกได้เลยตัวนี้นะเป็นตัวอีกหนึ่งตัว ใช้ได้เลยนะครับอ่ะ โอ้โหนะครับเป็นแนวว่า เสียงคลีนแบบว่าว่าตีคอร์ด โอ้โหได้ฮะ ริทึมนะ โอ้โห จบ คือเล่นง่ายมากตัวนี้นะครับ บอกเลยเลยว่าเป็นหนึ่งตัว ที่คุณต้องมีอ่ะบอกได้เลยนะครับนะอ่ะโอเคก็มีหลายๆเสียง ที่ผม ตั้งไว้ นะครับ ก็มีเสียง clean clean chorus อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเสียบเข้าหน้าตู้ Marshall เลยนะครับ นี่นะครับอาต่อมา เป็นแบบว่า stack crunch นะครับ ก็เอาไว้เล่นได้หมดนะทั้งโอได Rhythm โซโล่หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ใส่ delay ได้เลย นะใส่ให้ดูเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับ เรียกว่า แก้ไขได้จริงแล้วก็ใช้งานได้ทุกปุ่มแน่นอนนะครับ อันนี้เราใส่ให้ดูเลยนะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้จะมีปุ่ม control นะครับนะคือแล้วแต่ว่าเราจะ control เป็น channel channel ของ amp ก็ได้ นี่เป็น control channel amp นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเหมือน เห็นไหมครับนะอันนี้จะเสียงแบบว่า เห็นไหมมันก็จะมันก็จะหนาหนากว่าเห็นไหมครับ แล้วเราก็แต่งได้นะครับ นะครับแต่งแล้วเราก็ save ได้นะครับ <coughs> โอ้โห แน่นอนจริง โอ้โห คือมันแบบว่ามัน มันได้หมดเลยอะนะครับ โอ้โห มันได้แบบ โอ้โห ทั้งเสียงคลีน ทั้งเสียงแตก นะครับนะ เราสามารถจะ ปรับ อี คิว นะ ปรับ อี คิว ได้อีก นี่ผมก็ นะ ปรับ อี คิว นะ ปรับให้มัน balance กันนะครับ อ่า นะครับ โอ้โห ใครจะหากีตาร์ดีๆไว้เล่นทั้งหนึ่งตัว ผมบอกได้เลยตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยนะครับ บางคนนะครับก็เอาไปโม โมเช่นอะไร อย่างเช่นเนี่ยเขาก็เข้าไปใส่พวก เอ่อ เป็น mini hum นะครับ ก็ใส่ได้พอดีเลยนะครับ เป็น mini hum ก็เป็น sing sing hum อ่า ได้เลยนะครับนะ เพื่อเพิ่มความหนาได้อีกนะครับ อ่า หลายๆคนก็เอาไปโม แต่จริงๆแล้วเนี่ย นะครับนะ เราก็สามารถจะแต่งให้ อี คิว มันหนาๆก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่นะครับ ถ้าเรามีเอฟเฟกต์แล้วเราก็เข้าใจถึงวิธีการแต่งเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เรียกว่า มีศิลปะในการแต่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อย่างเช่นผม ผมเล่นอะไรก็ได้นะครับนะ นะ ไม่ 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 ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปโมปิกอัพหรอก นะครับ คือเล่นได้หมดนะครับนะ อันนี้ก็ setup นะครับ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนะ คือต้องบอกเลยว่า ใครที่ซื้อกีตาร์กับผมไปเนี่ยนะครับ คือเล่นง่ายมาก นะครับ คือแบบว่า คุณเล่นง่ายสบายมือเลย นะครับนะอันนี้ก็คือแบบว่า Tuner นะครับ ทดสอบให้ดูนะครับว่าของเราเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ท่านที่จะเข้ามารับเอฟเฟกต์นะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด นะครับนะ ถ้าชื่นชอบตัวนี้ก็จัดได้เลยโอ้โห เสียงโคตรดีแล้ว feeling ดีแล้วก็คือ setup คือมันเล่นง่ายทุกจุดอะคุณนะครับ คือเนี่ยนะสายไปต่ำๆเลยนะครับ แล้วก็แบบว่า โอ้โห เป็นมือสองที่เรียกว่ามันมันเรียกว่าสภาพดีดีกว่านะครับ เป็นมือสองที่เรียกว่าสภาพดีเลย เลขสวยด้วยนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหมครับ ดูด้านหลังเนี่ยหูไงแจ๋วเลยนะครับ ใครที่กำลังหากีตาร์อยู่แล้วที่สำคัญคือน้ำหนักเบาด้วยนะ ตัวนี้ไม่หนักด้วยนะคือน้ำหนักเบาเลย ใช้ได้นะ เสียง clean เสียงแตก ได้หมดนะครับ หรือว่าใครที่จะสนใจเป็น BOSS นะครับ จี ที แปด ตัวนี้ก็ได้นะครับ เราก็ setup ให้เรียบร้อยเลยแบบนี้เลยนะแบบที่คุณเห็นในคลิปเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับนะฮะอันนี้ก็คือหม้อแปลงเขาเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะนะ setup ออกหน้าตู้ได้เลยนะครับแล้วใครจะส่งมา setup กีตาร์ setup เอฟเฟกอะไรยังไงก็ทักแชท add ไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด add ไลน์เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ส่งรูปภาพนะครับ ส่งอะไรที่คุณอยากซื้อขายส่งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบกลับนะครับ ถ้าผมอัดคลิปอยู่ก็ต้องขออภัยเนาะบางทีโทรมาไม่ได้รับมั่งอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวโทรกลับ <laughs> อ่าโอเคนะครับนะ ตามนี้เลยนะครับอ่าโอเค จัดไปครับ